สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ Aunna จะมาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะ อยู่นำคูสาน้อย เป็นหน่อไม้ คล้ายๆ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ หรือว่าจะเป็นไผ่เลี้ยงก็บ่แน่ใจเนาะจ้า ไผ่นี่ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงเนาะค่ะ ที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ลำต้นเขาก็จะเป็นตันๆ จักหน่อยเนาะค่ะ พู้นน่ะ เดี๋ยว Aunna จะหักหน่อไม้ไปไว้ต้มจิ้มเนาะค่ะ บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ บ่รู้ว่าจะได้บ่ นี่ได้แล้วอันหนึ่ง นี่อันที่สอง หักเอาเนาะค่ะเพื่อนๆ มันบ่มีมีด นี่ ได้ละสามหน่อ นี่แหละค่ะ หน่อไม้ เอาไว้ไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ นี่หน่อน้อย เอาบ่ได้เนาะจ้ะ Aunna ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชม Aunna ก็ฝากคลิปนี้ไว้นำแน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ บ๊ายบาย ต่อด้วยแตงไทยเด้อจ้า เดี๋ยวนี่กำลังหน่วยน้อยๆ เริ่มหน่วยแล้วจ้า นี่ นี่หน่วยใหญ่ แตงไทยเด้อจ้า นี่กำลังแซ่บเลย หน่วยพอกิน ปลูกไว้อยู่กองถ่าน